สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแยกต้นกล้ากันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเอากำลังใจก่อนนะคะ เจ้าตัวป่วนที่บ้านเราเอง ต้นกล้าที่เราจะแยกวันนี้นะคะ จะเป็นต้นกล้าของหัวไชเท้าค่ะ เราเพาะไว้หลายวันแล้ว จากนั้นเราก็ทำการผสมดินค่ะถามว่าสำหรับเรามีสูตรตายตัวไหมบอกเลยค่ะ ของเราไม่มีสูตรตายตัวเลยค่ะ แต่ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินหนึ่งส่วนนะคะ ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ วันนี้เราใช้ถุงปลูกแทนกระถางนะคะ พอค่อนข้างสูงและประหยัดดีค่ะ เราสั่งมาจาก TikTok ยี่สิบ ถุงอยู่ที่ประมาณไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทค่ะ ขนาดที่เราใช้ก็อยู่ที่แปดคูณสิบหก นิ้วนะคะ เขามีการเจาะรูมาให้เราแล้วนะคะ เพราะผักที่เราปลูกเป็นหัวไชเท้าค่ะ ถุงจึงต้องมีความลึกนิดนึง เพื่อเขาจะได้มีพื้นที่ในการออกหัวค่ะ เมล็ดพันธุ์เราก็สั่งมาจากใน TikTok เหมือนกันนะคะ ของเจ้านี้เมล็ดพันธุ์ดีมากๆเลยค่ะ หยอดไปเท่าไหร่ออกมาเท่านั้นเลย แล้วตอนนี้ปัญหาก็เกิดสิคะ เขาออกมาแล้วเราก็ต้องหาพื้นที่ปลูกให้เขา รอบนี้เราจะเพิ่มกะละมังปลูกไปด้วยนะคะ พอดินกับปุ๋ยไม่น่าจะพอค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราปลูกหัวไชเท้า ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะออกหัวมาให้เรากินหรือเปล่า ฝากเพื่อนๆช่วยลุ้นไปกับเราด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีเคล็ดลับในการปลูกหัวไชเท้า สามารถส่งมาบอกเราได้เลยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลยค่ะทะแลนแล้วนี่ก็คือต้นกล้าหัวไชเท้าที่เราคัดแยกเอาไว้ค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะสำเร็จหรือเปล่า เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เกษตรติดศูนย์อย่างเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ